8 ประเด็นนะที่จะต้องยึดคืนเขากระโดงมีอะไรบ้างครับ
ครับที่ดินเขากระโดงเนี่ยเป็นที่ดินของการรถไฟแน่นอนนะฮะมีศาลฎีกาพิพากษาว่าเป็นที่ดินของการรถไฟไม่สามารถออกโฉนดได้เรื่องนี้ต้องจบนะครับ
ครับ
สิ่งที่ต้องทำต่อคือเจ้าของที่ดินเนี่ยต้องไปใช้สิทธิ์ฟ้องขับไล่ผู้บุกรุก
ครับ
ก็คือการรถไฟ
การรถไฟ
แล้วก็โฉนดที่ออกกับกรมที่ดินต้องเพิกถอนนะฮะมีระเบียบกรมที่ดินรองรับตั้งแต่ปี 16 และมาตรา 61 ประมวลกฎหมายที่ดินครับ
ครับ
เขียนไว้ชัดเจนว่ากรณีมีคำพิพากษาเนี่ยต้องเพิกถอน
ครับ ต้องเพิกถอน
นะครับแล้วก็การตั้งกรรมการตามมาตรา 61 มาตรวจสอบใหม่เนี่ยแล้วออกคำสั่งไม่เพิกถอนเนี่ยเป็นการสร้างคำสั่งทางปกครองใหม่ขึ้นมา
ใช่อันนี้แหละที่อธิบดีกรมที่ดินคุณพรเพชรเพ็ญภาคเนี่ยไปตั้ง
นะ ค่ะ ใช่
มาตรา 61 อธิบดีคนก่อนเนี่ยเขาไม่ยอมตั้งเขาจะเพิกถอน
ใช่ครับ ครับ ครับ
ไม่ต้องมาตั้งทบทวนอะไรหรอก
ครับ
พอไปตั้งปั๊บเนี่ยก็โดนเลย
ครับแล้วเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วถ้าใช้ดำเนินการตามระเบียบกรมที่ดินปี 16เนี่ยใช้เวลาวันเดียวจบก็คือพิจารณาเพราะมันมีคำพิพากษาศาลอยู่แล้ว
ถูกต้อง
นะฮะคำพิพากษาศาลฎีกาเนี่ยผูกพันเฉพาะแปลงที่ดินของคู่ความก็จริงเพราะฟ้องกันเนี่ย35แปลง
ครับ
แต่เขาบอกว่าในคำพิพากษาเขียนชัดว่าที่ดิน 5,083 ไร่เนี่ยเป็นที่รถไฟ
เป็นที่รถไฟ
ฉะนั้นที่ที่มันอยู่ตรงไข่แดงอ่ะมันไม่ต้องพิสูจน์แล้ว
มันต้องพิสูจน์ไอ้ที่ขอบอาจจะต้องล้ำหน่อยนะหน่อยนะ
นะ ใช่ ครับ ฮะ แล้วเขาบอกว่าที่ตรงนี้ไม่เหมือนกับที่ดินอ่าวไผ่เพราะว่าที่ดินอ่าวไผ่เป็นของเอกชนมาก่อนแล้วไปยกให้วัดนะครับแต่ที่ดินเขากระโดงเป็นของรัฐอยู่แล้วเป็นของหลวงอยู่แล้ว
ครับ
ไม่มีเคยไปยกให้ใคร
ไม่เคยยกให้ใครนะครับเราไป
ครับ
ดูนะซึ่งเรื่องนี้จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องดำเนินการให้หมดนะฮะ
ใช่ครับ
วันนี้ก็เป็นวันที่เราได้มีผลสรุป เรื่องกรณีที่เป็นเรื่องที่ค้างคาอยู่ที่กระทรวงมหาดไทย นะครับก็คือเรื่องเขากระโดงนะครับ ที่ดินเขากระโดงซึ่งเป็นข้อ ขัดแย้งในข้อพิจารณาที่แตกต่างกันมาโดยตลอดนะครับแล้วก็มี เข้ามาถึงเนี่ยผมก็ได้รับการ ร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนหลายส่วนได้ยื่นหนังสือมาทั้งองค์กรปกครองท้องถิ่นบางที่นะครับได้ยื่นหนังสือมาตามที่ได้เคยแจ้งให้ทราบแล้วว่าเขาขอให้เราช่วยพิจารณาวินิจฉัยแล้วก็ดำเนินการว่าเขากระโดงเป็นที่ดินของรัฐทำไมศาลมีคำสั่งเรียบร้อยแล้วจึงไม่มีการจัดการดำเนินการให้เหมาะสมถูกต้องเป็นไปตามคำสั่งศาลนะครับแล้วก็ ผมเข้ามาถึงก็ได้มีการตั้งนะครับได้คุยกับท่านเดชอิศซึ่งท่านเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยที่ดูแลและกำกับนะครับกรมที่ดินนะครับก็ได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาผมได้เซ็นคำสั่ง ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเมื่อ วันที่ 21 กรกฎาคมนะครับ ท่านเดชฤทธิ์เป็นผู้เซ็นคำสั่งนะครับแล้วก็ได้เรียนให้ผมทราบแล้วก็ได้ดำเนินการก็ทั้งหมดได้ดำเนินการแล้วก็มีการตรวจสอบนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาหลังจากตั้งกรรมการขึ้นมาท่านก็ได้ดำเนินการในการจัดประชุมแล้วก็ตรวจไต่สวนเรื่องต่างๆนะครับ
ก็ผลสรุปของคณะกรรมการสรุปว่า คณะกรรมการชุดที่ตั้งชุดนั้นนะครับ6ตามมาตรา 61 วรรค 2ไม่ได้ทำตามกระบวนการที่ครบถ้วน เพราะคำสั่งของอธิบดีกรมที่ดินเลยไม่ชอบ นะครับ เพราะฉะนั้น ผมก็เลยมาแสวงหาข้อเท็จจริงเพิ่มว่า ระหว่างกรมที่ดินกับการรถไฟ ได้สอบเขตที่ดินแปลงนี้ แล้วหรือไม่ ก็ผลปรากฏว่าในปี 67 ทางกรมที่ดินและการรถไฟแห่งประเทศไทยได้ร่วมกันสอบแนวเขตออกมาชัดเจนแล้ว นะครับ ดังภาพนี้ครับ ได้ตรวจสอบออกมาชัดเจนร่วมกันแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้จึงสรุปได้ว่า อธิบดีกรมที่ดิน มีอำนาจเพิกถอนโฉนดเขากระโดง ตามประมวลกฎหมายที่ดินมาตรา 61 วรรค 8 ได้เลยครับ
นะฮะ
ครับ
ทีนี้ ไปดูไทม์ไลน์ความเป็นมาเรื่องที่ดินเขากระโดงอย่างที่เราพูดทำไมนำไปสู่การที่จะต้องยึดคืน
ครับ ครับ
และจำเป็นที่จะต้องเอาผิดกับ ข้าราชการประจำ
ครับ
และ รัฐมนตรี
อืม
นะที่ไปสั่งการนะครับก็อันนั้นทางบิ๊กอ้วนกับบิ๊กชายแหละเรียกบิ๊กชายแล้ว
ครับ ครับ <chuckles> ครับ
นะต้องไปจัดการนะครับไปดูไทม์ไลน์ก่อนครับตั้งแต่
ครับ
16 กุมภาพันธ์ปี 60 ซึ่ง 8 ปีที่แล้ว
มี ใช่ครับมีคำพิพากษาศาลฎีกาออกมาไปแล้วนะครับก็คือที่ดินเขากระโดงเป็นสิทธิ์ของการรถไฟเป็นที่รถไฟ
ครับ
แล้วก็ปี63มีศาลอุทธรณ์ภาค3วินิจฉัยให้การรถไฟชนะคดีอีก
มีคนไปฟ้องแย้ง
ใช่ครับอันนี้ก็คือถึงที่สุดแล้วเพราะเขาไม่ได้ฎีกานะครับ
ครับ
ปี63เหมือนกันศาลฎีกาตัดสินอีกคดีหนึ่งว่าที่ดินเขากระโดงเป็นที่รถไฟ
ครับ
ปี66ศาลปกครองกลางพิพากษายืนตามศาลฎีกากรมที่ดินแพ้คดี
แพ้คดีที่ไม่เพิกถอน
ใช่ครับ
<laughs> แล้วจะไปทบตั้งมาตรา61ทบทวนทำไม
เขาอ้างว่าเขาทำตามคำสั่งศาลปกครองนี่แหละฮะ
ไม่ใช่แล้วครับตั้งคำสั่งศาลปกครองหรือทางคำสั่งใครนะฮะ
ครับ
วันนี้เขาอยู่คุ้มครองคุณได้ไหม
ครับ
นะต้องบอกงี้นะครับไปดูคำพิพากษาชัดๆเลยฮะ
ครับ
ว่าเป็นยังไงครับพี่ก๊อฟ
คือเขาบอกว่าแม้ในคำพิพากษาของศาลฎีกาและศาลอุทธรณ์ภาค3เนี่ยไม่ได้บอกว่า ให้เพิกถอนที่ดินทั้งหมดคือแปลงอื่นๆเนี่ยแต่คำพิพากษาได้วินิจฉัยอย่างชัดแจ้งแล้วถึงความเป็นกรรมสิทธิ์ของผู้ฟ้องคดีคือการรถไฟ
ทั้งหมด ครับ
จึงสามารถใช้ยันกับบุคคลภายนอกได้อันนี้จริงๆมีเขียนในกฎหมายแพ่งด้วยนะครับ
นะ
กรณีนี้
ว่าใช้เทียบเคียง
ใช่
นะ
ใช้ยันคนนอกได้ครับ
เพราะว่าที่การรถไฟเนี่ยมีเขตแนวอยู่แล้ว 5,083 ไร่เนี่ย
ครับ ครับ
ใครออกโฉนดคุณเพิกสั่งให้เพิกถอน
ครับ
ยึดคืน
ครับ
นะกรณีไม่ยึดคืน จริงๆถ้าอธิบดีกรมที่ดินหรือเจ้าหน้าที่กรมที่ดินต้องปฏิบัติตามกฎหมายเนี่ยต้องเพิกถอนนะ
ครับ ใช่ครับ
ถึงแม้ว่าจะมีการหัวอะไรกันในอดีตเนี่ยนะวันนี้พอคุณเข้ามาทำหน้าที่คุณต้องบอกว่าเฮ้ยมันไม่ถูก
ครับ
นะแล้วก็ไปดูหลักฐานย้อนหลังได้นะครับคุณชัยชิดชอบเซ็นยอมรับการเช่า
ใช่ครับ
แปลว่าไม่ใช่ของกรรมสิทธิ์
ครับแล้วก็เคยทำเรื่องขออาศัยนะครับเอาไปวางหินนะครับแล้วก็อีกเมื่อสักครู่ที่พูดถึงกฎหมายแพ่งคือประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์
ครับ ครับ
นะครับมาตรา145นะครับ เรื่องนี้จะไม่มีผลผูกพันเฉพาะคู่ความในคดีเพราะเป็นที่ดินรัฐครับเป็นที่สาธารณะ
ครับ ครับ ก็ต้องบอกนะแล้วก็ต้องไปดูนะตอนนี้การรถไฟเองเนี่ยก็
ครับ
มีจุดยืนในการนั่นนะไปดูรวบรวมที่ดินในตอนเนี้ยทั้งแปลงเนี่ยนะ
ครับ
5,083 ไร่อยู่ในที่ดินของตระกูลชิดชอบเยอะทีเดียว
ครับ
เราไปดูโอ้โหเยอะเลยนะ
178 ไร่ครับรวมแล้ว
ดูหลายแปลงเลยนะ
ครับ
นั่นหมายถึงว่าแล้วพอตระกูลชิดชอบนี่คือพรรคอะไรครับ
พรรคภูมิใจไทย
เราเห็นนะมีปัญหาตั้งแต่ปี 60 แล้ว 62 เนี่ยมาคุม กระทรวงคมนาคม
คมนาคมคุมการรถไฟ
และตอนนั้นเนี่ยเขาอภิปรายเรื่องการรถไฟนำโดยคุณทวีสอดส่องคุณประกรณ์วุฒิ
ใช่ครับของพรรค
ใช่ไหม พรรค
ก้าวไกลในตอนนั้นนะครับ
ตอนนั้นนะอภิปรายแล้วก็คนเห็นแล้วว่าหลักฐานมันชัด
ครับ ครับ
แต่สุดท้ายการรถไฟก็ไม่เพิกถอน
ครับ
แล้วไปกรมที่ดินก็พอไม่มาปั๊บแล้วพรรคร่วมรัฐบาลนะ
ครับ
ก็ไม่ทำกันนะครับก็เนี่ยให้เห็นชัดนะครับ
ครับ
กรมที่ดินตอนนี้ก็เลยฟ้องด้วยนะ
ใช่ครับ
พอเปลี่ยนพรรคแล้วฟ้องนะตอนนี้กรมที่ดินก็ร้องนะร้องคำสั่งศาล
ครับ ครับ
เอาคำสั่งศาลเรื่องต่างๆนะครับ อดีตอธิบดีกรมที่ดินนะครับคุณบุญเชิดคิดเห็นมองไงครับ
ครับบอกว่าเจ้าของที่ดินต้องใช้สิทธิ์ฟ้องขับไล่ผู้บุกรุกก็คือการรถไฟนะครับส่วนตรงไหนที่เป็นโฉนดก็แจ้งให้กรมที่ดินไปเพิกถอนก็แค่นั้นเองก็จบแล้ว
ครับ ก็ไม่เห็นยาก
ไม่เห็นมีอะไรครับ
และทำไมทำมันยุ่งยากตั้งแต่ปี
ใช่ครับ
62 มาถึง 68
ไปสร้างคำสั่งศาลปกครองใหม่ขึ้นมาอีกอะไรเงี้ยฮะ
นะครับก็นี่คือปฏิบัติการเขาเรียกว่าไล่ทวงคืนเขากระโดงและจะกระทบกับ น้ำเงิน
ครับ
จะเป็นการดับน้ำเงินไหมเพราะเป็นกล่องดวงใจของน้ำเงินเลยพื้นที่เขากระโดง
ใช่ครับ